สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้เตรียมรับเงิน 5,000 บาทงวดใหม่เริ่มโอน 5 พฤษภาคมนี้ได้รวบยอดคนละ 2 เดือนรวม 10,000 บาทวันนี้ 2 พฤษภาคม 63 นะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และจันทร์นะครับทางกระทรวงการคลังนั้นงดโอนเงิน 5,000 บาทชั่วคราวตามระบบของธนาคาร แต่ทั้งนี้ล่าสุดได้อนุมัติให้กับผู้ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทงวดใหม่ล่าสุดก็คือ 2,600,000 คน ซึ่งใน 2,600,000 คนนี้เรียกว่าพิเศษเลย เพราะจะได้รับเงินรวบยอด 2 เดือนนะครับคือนับเมษา 5,000 บวกพฤษภาอีก 5,000 ได้รับครั้งแรก 10,000 บาทเลย ซึ่งเงินจะเริ่มโอนเข้าบัญชีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป นะครับอาจจะเป็นวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 หรือวันที่ 8 นะครับแล้วแต่รอบการโอนของแต่ละคน ซึ่งท่านที่ได้รับข้อความหรือว่ามีสถานะล่าสุดว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ถ้าแบบนี้ท่านเตรียมรับเงินเลยนะครับในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านที่สถานะเป็นอย่างอื่นจะหมดโอกาสแล้วนะครับตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ยังคงเร่งตรวจสอบและจะทยอยโอนเงินให้กับท่านที่ผ่านเกณฑ์อย่างต่อเนื่อง ทำงานกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับการตรวจสอบก็ทำหลายมาตรการควบคู่กันไปหลายช่องทางทั้งการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆเกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวท่านรวมถึงการจัดเจ้าหน้าที่ทีมพิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตัวตนไปพบปะไปพูดคุยแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวท่าน ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบให้มีความชัดเจนแล้วก็จะโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์โดยเร็วที่สุด ซึ่งล่าสุดทางภาครัฐก็ได้มีการวางเป้าหมายสำหรับการโอนเงิน 5,000 บาทนี้อยู่ที่ 16 ล้านคนนะครับซึ่งท่านที่ผ่านเกณฑ์ทุกคน จะได้รับเงิน 5,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับอาจจะเร็วบ้างช้าบ้างนะครับก็ขอได้โปรดเห็นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าต้องตรวจสอบให้ชัวร์ที่สุดก่อนที่จะโอนเงินให้กับท่านซึ่งแน่นอนว่าการนับสิทธิ์การได้เงินของท่านนั้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่ท่านลงทะเบียนเป็นหลัก หมายความว่าถึงแม้ว่าท่านเพิ่งจะได้รับการอนุมัติทีหลังแต่ท่านก็จะได้รับเงินรวบยอดได้รับเงินย้อนหลังครบถ้วนทุกเดือนอย่างแน่นอนครับ ส่วนท่านที่กำลังอยู่ในสถานะอื่นๆทั้งอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นะครับก็เห็นใจท่านนะครับแต่ว่าเจ้าที่นั้นกำลังเร่งตรวจสอบนะครับแล้วก็คัดกรองเพื่อให้ได้ทราบผลโดยเร็วที่สุดนะครับหากว่าท่านเป็นผู้ที่อยู่ในหลักเกณฑ์นะครับท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทอย่างแน่นอนครับอย่างที่เห็นนะครับถ้าอนุมัติที่หลังนั้นท่านอาจจะได้รวบยอด 10,000 บาทในเงินงวดแรกเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปรับอีก 5,000 บาทในเดือนมิถุนายนต่อไปครับ ส่วนท่านที่ได้รับข้อความว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าท่านที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนไปแล้วโดยไม่ได้ตั้งใจท่านสามารถไปที่เว็บเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับแล้วก็กดปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับปุ่มสีม่วงเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นทำการตรวจสอบทำการคัดกรองซ้ำสำหรับตัวท่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อพิจารณาการอนุมัติเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อไปครับ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะครับวันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ